คือต้องต้องเรียนต้องเรียนท่านพิธีกรนะครับว่า ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเอ่อเท่าที่ผมมีโอกาสได้ไปกราบพระบาทได้ถวายงานท่านในช่วงที่ที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่นะครับ ก็จะเป็น ต้องเรียกว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐของคนไทย
ครับ
นะครับ อะไรที่ท่านได้รับ ท่านก็อยากให้ราษฎรได้รับเหมือนท่านเหมือนกัน
อืม
นะครับ เอ่อเรื่องทันตกรรมพระราชทานเนี่ยเกิดขึ้นมาผมเท่ากับอายุผมคือ สองพันห้าร้อยสิบสาม
ครับ
เกิดมา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ห้าสิบสาม ปี แล้วก็ ดูแลราษฎรตามต่างจังหวัดมา เนื่องจากว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเวลาที่ที่ท่านมีปัญหาเรื่องฟันเรื่องสุขภาพช่องปากเนี่ยจะมีทันตแพทย์ประจำพระองค์เข้าไปถวายการรักษา
ครับ
ในในวังสวนจิตรลดาเนาะ
ครับ
แต่ราษฎรเนี่ยไม่มีท่านก็บอกท่านก็รับสั่งกับท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธนะครับซึ่งเป็นทันตแพทย์ประจำพระองค์ว่า
อืม
เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องฟันเนี่ยมีหมอมาดูแลในวังหลวงแต่ราษฎรที่อยู่ต่างจังหวัดจะทำยังไง
ครับ
นะครับนี่เป็นเป็นรับสั่งที่ทำให้เกิดหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมานะครับ สมัยนั้นเนี่ยคุณหมอศรีสิริสิงห์ซึ่งเป็นคณบดีคณะทันตแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นทันตแพทย์ประจำพระองค์คนแรกอาจารย์ศรีนี่เป็นนักเรียนทุนของพระราชบิดานะ
ครับ
จบที่เพนอยู่เพนซิลเวเนียแล้วก็มาเป็นทันตแพทย์ที่ที่ร่วมก่อตั้งคณะทันตแพทย์ที่จุฬา
ครับ
ก็ได้ตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานขึ้นนะครับก็ดูแลราษฎรสมัยก่อนเวลาออกหน่วยก็จะไปกันเอารถกระบะไป สองสามสองสามคนทันตแพทย์ก็ไปดูแลราษฎรได้น้อย พอช่วงประ
ไปไปรถกระบะ
ไปรถกระบะขนขนเครื่องมือคุณหมอชันชัยคงจะรู้เวลาทันตแพทย์ไปดูแลราษฎรเนี่ย จะมีเครื่องมือมากมายหลายอย่างมากเครื่องมือ
ครับ
สามเกลอใช่ไหมถ้าถ้าเป็นพื้นฐานถูกไหม
ก็มีชุดตรวจก็เป็น
มีชุดตรวจมี
กระจก mouth mirror
อ่า
อืม
explorer แล้วก็ forceps
ครับ
เรียกว่าสามเกลอ
ตรวจชาวบ้านในชนบทสมัยก่อนนอน นอนกันอยู่บนโต๊ะนักเรียนในโรงเรียนเพราะหน่วยทันตกรรมพระราชทานนี่นี่นี่ผมชอบรูปนี้มากเลยครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าคนมามากก็ไม่รู้จะใช้ที่ไหนเป็นที่ทำงานเอานอนกันบนโต๊ะ
ครับ ก็ไปที่โรงเรียนไปไปไปออกหน่วยกันที่โรงเรียนซะส่วนใหญ่เพราะว่าจะสะดวกแล้ว
ครับ ครับ
ถิ่นทุรกันดาร
ก็ พื้นพื้นที่อาจจะกว้างขวางกว่าตามตามที่อื่นนะครับ
ครับครับ
ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาจารย์ศรีสิริสิงห์ท่านอนิจกรรมไปท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธก็มาเป็นผู้อำนวยการหน่วยคนที่สองนะครับท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธเนี่ยก็เป็นประธานกรรมการมูลนิธิต่อมานะแล้วเป็นผู้อำนวยการหน่วย
ครับ
ก็เห็นว่าถ้าหน่วยเดิมที่จุฬาไปไปดูแลราษฎรเนี่ยคงไม่ไหวแน่ <coughs> ก็
พี่พี่บอลครับ
ครับ
ย้อนกลับไปดูรูปเมื่อกี้นะฮะ นอนกันบนอ่าอ่าชอบรูปนี้
อ๋อครับ <laughs> คือ
ผมจำได้ว่าโต๊ะแบบนี้ผมเคยใช้เรียนหนังสืออยู่บ้านนอก
เรียนหนังสือ อ่ะขนไปไม่ไหว
คนไปไม่ไหว
ไม่มีปัญญาขนไปสมัยก่อนเรายังไม่มีคำว่า innovation นะ
อ่า
ยังไม่มีนวัตกรรม
ครับ
ก็หมอก็จะใช้ของที่มีอยู่ตามท้องถิ่นนั่นแหละนะครับก็คือนอนบนบนเตียงบนโต๊ะเลยครับ
ครับ โต๊ะเตียงโรงเรียนอ่าที่ไหนเป็นที่ที่กว้างๆประชาชนมาได้นะครับนั่นไอ้ฝั่งซ้ายเราเห็นนอนอยู่ท่านหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ขวาก็นอนอยู่ท่านหนึ่งชันเข่า
ครับ ครับ
อืมรักษากัน
คือคือราษฎรเวลารู้ว่าจะมีหน่วยทันตกรรมราชทานของพระเจ้าอยู่หัว ไปไปดูแลเนี่ยนะเขาจะมานอนรอตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลย
โอ้
ทำจริงประมาณเจ็ดโมงนะเพราะเขาต้องเตรียมเครื่องมือทั้งหลายทั้งปวง
ครับครับ
เขาจะมานอนรอตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้าเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือคือเราต้องยอมรับว่าบ้านเมืองเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังยังมีทันตแพทย์จำนวนน้อยมาก
ในยุคนั้น คลินิกมีไม่ถึงโรงพยาบาลกว่าจะดูแลเรื่องฟันมาถึงวันนี้ก็ไม่ถึงนะครับ
ไม่มี ครับ ไม่ถึงครับ
แต่หน่วยนี้ไปในชนบท
คือตามตามเสด็จที่ท่านไปเลยนะครับแล้วก็แม้ปัจจุบันพวกผมไปในที่ที่ท่านเคยเสด็จยังทุรกันดารอยู่เลย
โอ
คือยัง้ยากลำบากเวลาเดินทางอะก็
ในแผ่น
โฟร์วิว
ในในแผ่นดินเดิมเมื่อเมื่อห้าสิบห้าหกสิบปีที่แล้ว
ดินเดิมเมื่อเมื่อหกสิบปีที่แล้ว ห้าหกสิบปี
ต้องนั่งโฟร์วิว
ครับ ก็บางบางที่อย่างหน่วยเชียงใหม่เนี่ยเขาต้องใช้
อืม
ขึ้นโฟร์วิว
รถโฟร์วิลขึ้นไป
ครับขึ้นดอย
ขึ้นไปแล้วก็ขนเครื่องมือใส่รถโฟร์วิลอย่างนั้นอะขึ้นไป
ครับ
บางทีต้องใช้ไฟปั่นด้วยเนาะ
ครับ
ใช่
ไฟไม่มี
ก็ก็ก็เครื่องปั่นไฟจากรถจากลาอะไรเงี้ย
ไฟเครื่องปั่นไฟ
ไอ้เครื่องปั่นไฟนี่นะฮะเพื่อไปเป็นพลังงานช่วยหมอ
<coughs> เลยนะ ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาหมอจะกรอโอ้โหเป็นงาน
ครับ ครับ
ไฟฟ้าไม่ถึง
ลำบากเหมือนกัน
ครับแต่แต่ต้องยอมรับว่าด้วยด้วยพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย
ครับ
ทันตแพทย์เนี่ยเขาก็เป็นจิตอาสานะ
ครับ
คือไม่ได้มีเงินเดือนให้หรืออะไรเงี้ยนะก็คือใครใครมีใครมีจังหวะที่ที่ปิดคลินิกได้หรือไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ได้สอนเนี่ยนะ
อืม อืม
ทันตแพทย์เขาก็ได้ถวายงานท่านก็มีจิตอาสาไป
ไปเป็นกลุ่มกัน
ใช่ใช่ยังอย่างปัจจุบันเนี่ยเวลาเราออกหน่วยเนี่ยต้องที่มูลที่ก็จะปิดปิดทำการเลยประมาณเจ็ดวัน เพื่อที่จะเอาทันตแพทย์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนไปออกหน่วยตามต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทันตแพทย์ซึ่งเขามีคลินิกอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เสียรายได้ เดือนสัปดาห์หนึ่งหลายแสนนะเพื่อที่จะไปทำถวายพระเจ้าอยู่หัวอันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นธรรมเนียมเป็น
อืม อืม
เป็นสิ่งที่คนไทยมีซึ่งประเทศอื่นไม่มี
เป็นเป็นประเพณี
ความจงรักภักดีต้องเรียกว่าอย่างนั้นที่ที่เรามีต่อพระมหากษัตริย์ใช่ครับก็ตอนนี้
ที่เรามี วัฒนธรรมแบบนี้
ก็มีทีมจิตอาสาของคุณหมอคุณหมอชาญชัยกับทีมเขาก็เขาก็หลังจากหมดภารกิจนะก็มาช่วยอย่างอย่างที่จะออกหน่วยกันวันที่สอง
ครับครับ อ่าวันที่สองเมษา
เมษา เนี่ยฮะ
ที่สวนหลวง
ก็ ทีมทีมทันตแพทย์จิตอาสาเขาก็หยุดจุดกิจการเขานะก็มาระดมกันมาช่วย
ครับ
เพื่อให้ประชาชนกลายเป็นว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นผู้ขาดโอกาสการรักษา
ครับ
พวกผมเนี่ยได้ตั้งชมรมทันตแพทย์จิตอาสาอาจารย์หมอพิทักษ์ที่เคยมาออกรายการนะฮะตอนนั้น
ครับ
พิทักษ์ใจเจริญเป็นเป็นประธาน
อ่าปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เป็นวุฒิสภา
ครับ
อ่า
ท่านเป็นประธานชมรมทันตแพทย์จิตอาสาและท่านก็เลือกให้ผมมาเป็นเลขาธิการชมรมทันตแพทย์จิตอาสาเราก็ทำงาน
ครับ
จิตอาสานะครับเคยมาเอ่อตอนในหลวงรอรัชกาลที่เก้าสวรรคตก็ได้จัดอาจารย์ท่านผู้หญิงเพชรราก็เมตตาให้พวกเราจัดออกหน่วยทันตกรรม เพื่อให้ชาวบ้านที่มาถวายความเคารพพระบรมพระบรมบรมศพนะฮะที่ที่สนามม้านางเลิ้ง
ได้มีโอกาสได้ ครับอ๋อจำได้จำได้
นะครับ สี่ครั้งนะครับก็มาออก
อืม
โหงานใหญ่มาก
รายการนี้งานใหญ่ก็
งานใหญ่มาก
ใช่น้องวุฒิน้องน้องวุฒิก็เคยไปอาจารย์หมอเพชรก็ไปดู
ก็พวกเรา คือ คือมูลที่เนี่ยเป็นเป็นคนดูแลเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือทั้งปวง
เกือบสามพันคน
ครับ
แล้วก็เวลาที่ทันตแพทย์เขาจะไปออกหน่วยใหญ่อย่างเงี้ยเขาจะหาเครื่องมือเครื่องไอไอไอเตียงเติงอะไรทั้งหลายไอไออุปกรณ์ทั้งปวงไม่ได้ที่มูลที่จะมีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้นะครับ
อุปกรณ์ อ๋อครับ ระดมเหมือนนะฮะเหมือนกับเป็นงานบุญ
ก็ระดม ครับครับ
เครื่องมือของใครมีก็เอามา
แต่แต่แต่ของมูลที่เนี่ยเป็นของว่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวเลย
อ๋อ
คือทำไว้เพื่อเผื่อเวลาที่จะออกหน่วยเนี่ยก็จะจะจะไปใช้ที่นั่นเพราะมันจะต้องบำรุงรักษา
ครับ
ใช่
เนาะ
ครับ
ส่วนส่วนทีมจิตอาสาเนี่ยถ้าเขามีงานของเขาเขาก็ทำเรื่องมามายืมเราก็
เข้ามาขอทำเรื่องมาขอ
ครับ
จัดการให้ครับ
ครับคุณหมอเองก็ใช้ใช้เป็นทุกคนเครื่องไม้เครื่องมือแบบแพทเทิร์นเดียวกัน
ครับมา มาตรฐานครับครับ
อืมอืม ครับพี่หมอชันครับนี่นี่นี่เป็นภาพที่เคยออกอ่าอ่า จำได้ นะครับครั้งคราวก่อน
คือเมื่อว่าสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านได้ตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ ในในยุคของท่านผู้หญิงเพชราเตชะคำพุทธก็ มีอีกอีกแปดมหาวิทยาลัยซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้เป็นหน่วยทันตกรรมพระราชทาน
อืม ครับ
ที่ดูแลท้องถิ่นต่างๆนะครับก็จะมีทางทางเหนือก็จะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เชียงใหม่ มาเลยเชียงใหม่
กับมนเรศวร
มอนเรศวร
ทางอีสานก็จะมีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ขอนแก่น
แล้วก็เทคโนโลยีสุรนารี
ครับ
นะครับ
ภาคใต้
ภาคกลางภาคใต้ก็มีมอสงขลานครินทร์ฮะภาคกลางก็มีจุฬาธรรมศาสตร์มสว
มอ ครับ
เป็นคนดูแลแล้วก็หน่วยของมูลนิธิ
ครับ
ที่ที่ดูแล นะครับคราวนี้ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยท่านมีพระบรมราชานุญาตให้ตั้งมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้น
ครับ
คือมีหน้าที่อยู่สี่อย่างก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย มีหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการของหน่วยทั้งแปด
ครับ
ก็คือดูแลเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้ เรื่องไอ้เสบียงกลางทั้งหลายอ่ะการ หาทันตแพทย์อาสาสมัคร
กองกองทัพหมอฟัน
กองทัพ
กองทัพหมอหมอฟัน
<laughs> ไปวางแผน ประสานงานกับกับหน่วยราชการทั้งหลายเวลาจะออกนะครับอันนี้ก็คือเป็นฝ่ายเลขาแหละก็ดูทุกอย่าง
ครับ เป็นฝ่ายเลขา
อันที่สองพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านท่านมีต้องเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่ไกล
ครับ
ท่านได้ส่ง ทันตแพทย์คือจริงๆหลายสาขาแพทย์ทันตแพทย์วิศวกรเนี่ยไปเรียนต่างประเทศในนามทุนอนันทมหิดล
ครับ
ก่อนล่วงหน้าที่จะตั้งมูลที่นานแล้วนะ
อืม
ใช้เงินเป็นพันๆล้าน
ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์ว่าจะได้ไปเรียนรู้วิทยาการที่ที่ที่ขั้นสูงจากต่างประเทศแล้วมาพัฒนาบ้านเมืองเรา
ครับ
เป็นทุนเป็นทุนเป็น King Scholarship ที่ไม่ไม่ไม่ต้องมาใช้ทุน
อืม
นะครับก็เรียกว่าทุนอนันทมหิดลของทันตแพทย์มีอยู่ยี่สิบหกคน
ครับ
หน้าที่ของมูลที่ก็คือทำยังไงก็ได้จะให้นักวิจัยหรือ ทันตแพทย์ที่มีโอกาสได้ไปเอาวิวัฒนาการจากต่างประเทศเนี่ยได้มาพัฒนาบ้านเมืองเรา
ครับ
มูลที่ก็ทำหน้าที่วิจัยและพัฒนา
อืม
เพื่อผลิตเป็นเป็นเครื่องมือเครื่องไม้เป็น อาหารทางการแพทย์เครื่องมือแพทย์เอาไปบริการประชาชนมีเงื่อนไขว่าต้องถึงประชาชนเท่านั้น
ครับ
งานวิจัยนะครับ
แล้วไม่มีจำหน่ายนะครับ ห้ามจำหน่ายแต่ ให้ประชาชน
ครับ
นี่ เพื่อสำหรับผู้ป่วย
ครับครับ
ในในช่องปากต่างๆ
ครับครับ
ครับ
อันที่สามก็คือเมื่อเมื่อทำวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลที่กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกันเพื่อที่จะดูแลราษฎรก็มูลที่ผลิตอะไรได้ผ่านการรับรองทุกมาตรฐาน
ของโลก
ของโลกนี้แล้วเนี่ยก็ไปขึ้นทะเบียนอย.ไทย
ครับ อ่า
แล้วจึงจะส่งให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างอย่างวันที่สิบเม เอ่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยซึ่งจะเป็นวันผู้สูงอายุไทย
ครับ
น้ำยาบ้วนปากจากหญ้าแฝกเนี่ย
อ่าอ่า
มูลที่ก็จะ นำส่งให้กรมอนามัยไปให้ผู้สูงอายุซึ่งแปรงฟันไม่ค่อยสะอาดนะครับ
อืมอืม
ที่นอนติดเตียงได้ใช้สำหรับฆ่าเชื้อ ในช่องปาก
ในช่องปาก
ครับ ฟันผุ นะครับแล้วก็เชื้อแบคทีเรีย
เป็นออร์แกนิก
ครับวันที่สองเมษายนนี้นะครับทราบว่า รถ พระราชทานนะครับทันตกรรมพระราชทานก็ได้ ถูกสร้างโดยภาคเอกชนช่วยกันอยากให้พี่หมอเล่าเรื่องรถคันนี้ให้หน่อยและประชาชนมีส่วนร่วมได้นะครับสามารถที่จะบริจาคร่วมด้วยนะฮะเพราะว่า ยังขาดปัจจัยเช่นกัน
ครับก็ รถออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคันนี้นะฮะ
ครับ
ตอนแรกจะเริ่มทำตั้งแต่ก่อนโควิด
อืม
ผมก็เดิมคนแรกเลยแสนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เขียนโครงการขึ้นมาให้ทำเป็นรถต้นแบบคันแรกเลยให้เป็นทำได้แบบ
อ่า ครับ มีรูปมีรูป
กำลังเอ่อแล้วก็เจอโควิดก็เลยก็เลยเรียนอาจารย์ท่านผู้หญิงเพชรราก็บอกว่าเออพอดีสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้บ้านคนประชาชนลำบาก
ครับคนลำบากตอนนั้น
ก็ขอขอเบรกไว้ก่อนเขารอสถานการณ์โควิดเรียบร้อยแล้วเราก็
อ่า
ค่อยเริ่มทำใหม่
ครับ
นะครับ ก็ นายกสมาคมศิษย์เก่าสิงคเบียน เอ่อ พี่ศิริรัตน์พี่ศิริทัศน์โรจนพฤกษ์ก็บอกลงล้านหนึ่งแล้วก็มี
อืม
หลายๆคนที่คุยกันในที่ประชุมนะครับก็เริ่มทำ เราก็จะเริ่มทำปุ๊บมันก็เจอสถานการณ์โควิดระเบรกไว้ก่อนตอนนี้ จะเริ่มทำใหม่
เริ่มทำใหม่
อันนี้ก็ได้มีพี่ใหญ่ นะฮะ
จิรวุฒิ
บริษัท นายพี่จิรวุฒิคุวานันท์นะฮะบริษัทโคยูฮามอเตอร์
ครับ
ประเทศไทยจำกัด ประธานมูลนิธิ คุวานันท์ ก็เป็นพันธมิตรกับผมสนิทกัน ก็เลยพี่ใหญ่ก็บอกเออเดี๋ยวผมช่วย ให้รถคันหนึ่ง
ให้รถ
แล้วก็ให้รถหนึ่งคันแล้วก็จะช่วยออกค่าต่อด้วย
หนึ่งคัน อืม
นะครับรถคันนี้จะทำได้เราจะเขียนโครงการเราทำให้ได้ถึงคือมันจะมีห้องผ่าตัดใหญ่สองห้องนะครับสามารถทำถึงปากแหว่งเพดานโหว่ ใส่รากฟันเทียมพระราชทานนะครับแล้วก็มี ซี ที สแกนอยู่ในรถคันนี้นะครับมี Oral Scan ทำเป็น High Technology หมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็น Mobile Unit ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า unit
อืม
สามารถสไลด์ออกมารัศมีเดินประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรจากตัวรถเนี่ยนะครับความยาวรถประมาณ
ครับ
สิบสอง เมตร
อืม
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเราจะไปออกหน่วย ทางคำพระราชทานเนี่ยต้องเอาช่างไปเตรียมตัวไปติดตั้ง
ครับ
ยุ่งยากยุ่งยาก
ประมาณ ยุ่งยากประมาณประมาณสองวันนะครับ
<laughs> ยุ่งยาก
เออเออเออ
แต่นี้มันง่ายแล้วก็คือว่ารถ
ไปถึงก็
ขับไปถึงจอดปุ๊บแล้วก็
วางระบบ
วางระระบบก็คือใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงอะครับก็คือตรงนี้เป็น
อืม
center รัศมี ยี่สิบเอ็ด เมตรเพราะสายลมไปถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรแล้ว
ครับ
จะสไลด์ตัวตัว
อ๋อ
อุปกรณ์ต่างๆ
ยูนิต
unit mobile สามารถตั้งได้อีกประมาณ สิบห้า unit
สายสายลมเอาไว้เป่าฉีดอ่า
สายลมออกมาแล้วตัวตัวรถคันนี้มีมีไอตัว
อ่าเขาก็มี
mobile unit มีมีปั๊มลมในตัวแต่ว่าบางทีมันใช้งานหนักๆติดต่อกันเราก็จะมีปั๊มลมตัวใหญ่ spare สักเสริมอีกสองตัวซึ่งสามารถทำงานได้ต่อเนื่อง
เสริม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งอะไรต่างๆก็จะไม่ยุ่งยากลดต้นทุนในการทำงานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีมี lab mobile lab mobile ทำฟันปลอมได้เลยนะครับ immediate ได้เลย
อืมอืม
oral scan ส่ง เป็นสแกนไป
ครับอยากอยากให้ขึ้นขอเชิญร่วมนะครับเพื่อ
ในคอมพิวเตอร์
สร้างรถบริการทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับ
ในคำพระราชทาน
ตามเลขบัญชีนี้นะครับของ อ่าอ่า นะครับจะได้ช่วยกัน
สามารถหักภาษีได้นะครับใครก็ก็ติดต่อไปที่ที่ที่มูลนิธินะครับ
ครับครับ ครับผู้สนใจบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับตามหมายเลขบัญชีดังกล่าว
งานหลัก หลักก็คือมูลเอ่อสมาคมสมาคมศิษย์เก่าสิงคเบียนนะฮะเป็นเป็นเป็นหลักแล้วก็มีเอ่อ พี่
ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบแล้วก็
อ่าพี่วิเจแล้วก็มีพี่ใหญ่โคยุฮะ
โคโยฮะ
จิรวุฒิคุวานันท์นะที่เป็นหลักแล้วก็พวกแล้วประชาชนก็สามารถร่วมได้นะเพราะว่าเวลาเราไปออกหน่วยทีเนี่ยนะครับ
ครับ
มีต้นทุนสูงมากครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีเงิน
ครับ
support สำรองไปตลอดเวลาเพราะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้เงินและนี่คือ
ครับ โอ้เวลาไปไปคลินิกหมอฟันก็อย่างน้อยหลักพันหลักหมื่นนี่ออกไปอีกนะครับ
โอ้ใช้เงินเยอะ
ตามชนบทตามพื้นที่สลัมตาม
ทำได้ทุกอย่างเป็น เป็นมันทำงานได้ทุกอย่างก็คืออันนี้คือแนว
ไม่ได้ใช้งบหลวงเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือแนวทางพระราชดำริคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
อันนี้ฮะ ครับ
คือในช่วงโควิด ในช่วงโควิดเนี่ย ทันตแพทย์เขาก็จะกลัว
อืม
ประชาชนที่จะมาทำฟันก็จะกลัว
อืม
ว่าจะทำอย่างไร แต่ว่าโรคฟันเนี่ยมันไม่ได้หยุดกับโควิดนะมันก็ยังมันก็ต้องยังฟันผุอยู่ถูกไหม
มันไม่หยุด ไอ้สามปีโควิดมาเนี่ยไม่ต้องห่วงฟันร่วงกันไปหลายล้านซี่ละ
โอ้โห ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของทั่วโลกนะไม่ใช่เมืองไทยแต่เมืองไทยเนี่ยโชคดีมีมีมีพวกเราใช้คำว่า
ครับ
wisdom จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่เป็นมรดกสำคัญไว้ให้
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยผมเราต้องบอกว่าเป็นแห่งเดียวในโลกที่หน่วยทันตกรรมทานเนี่ย พวก นักวิชาการต่างประเทศยังต้องมาร่วมออกหน่วยกับเรา
อืม
เยอรมันหรือจีนหรือสวิตเซอร์แลนด์เวลาพวกผมออกหน่วยใหญ่เนี่ยเขาก็ขอมาเป็นอาสาสมัครหรือไม่งั้นก็เข้ามาร่วม
ครับ
observe นะครับ ทีนี้ช่วงโควิดเนี่ย ทำจำนวนมากแล้วมันจะกลายเป็น spreader นะเป็นเป็นที่เป็นที่กระจายเชื้อโรค ก็เลยจะทำในขอบเขตที่เหมาะสมสมมุติว่าห้า unit สิบ unit อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าไปทำทั่วไปก็จะยุ่งยากในที่สุด คุณหมอชาญชัยเนี่ยก็ได้มีโอกาสพาพาพวกผมแล้วก็หน่วยทันตกรรมเนี่ยได้ไป ได้ไปกราบสมเด็จพระสังฆราชละพูดง่ายๆถ้าตอนที่ท่าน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  ขึ้นดำรงตำแหน่งนะ
ครับ ที่วัดราชบพิตร
ที่ที่วัดราชบพิตร
ครับ
ก็ไปกราบท่านก็เรามีอาชีพอะไรก็ทำถวายท่านได้ใช่ไหมพวกเรามีอาชีพ
หมอ
หน่วยทันตกรรมท่าน <laughs> ก็ไปไปกราบท่านว่าถ้ามีโอกาสก็จะทำถวายท่านในวัดเนาะก็เลยทำหนังสือเข้าไปในสำนักงานพระพุทธศาสนาเพราะว่ามันออกหน่วยไม่ได้แต่ว่าช่วงที่ออกหน่วยไม่ได้เนี่ยในคนก็ยังเป็นปัญหาเรื่องฟันอยู่
ครับ
ก็ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็นำเรื่องเข้าสำนักงานมหาเถรสมาคมซึ่งสมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นประธานแล้วก็มีพระพระสมเด็จทั้งหลายเป็นเป็นกรรมการก็มีมติว่าให้หน่วยทันตกรรมทานในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับ
ได้ทำฟันให้กับพระในวัดทั่วประเทศ
อืม
ในช่วงในช่วงไหนก็แล้วแต่จะวางแผนแต่ว่าเพื่อให้พระเนี่ยซึ่งไม่มีโอกาสได้ไปทำฟันข้างนอกเนี่ยได้มีสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเขียนแผนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาก็เริ่มจากวัดในในเขตกรุงเทพก่อนเพราะเราไม่เคยทำฟันในในเขตพระมาก่อนนะ
ครับ อืม
อยากจะลองดูว่าโมเดลเป็นยังไงเพราะว่าพระเนี่ย สิบเอ็ดโมงเนี่ยต้องหยุดนะ
ต้องหยุดฉันละ
เพราะท่านต้องต้องฉันคือปกติเวลาทันตแพทย์เขาทำฟันเนี่ยเขาไม่กินข้าวกินปลานะเขาทำยาวไปเลยแล้วจังหวะไหนเขาก็
ฉัน
พักไม่ได้นะ
ไม่พักเขาพักไม่ได้ไม่งั้นโอ้โห
พอพักเดี๋ยวมันจะกินเวลายาว
ใช่คนไข้ก็จะอ้าปากรอไม่ได้เพราะนั้นแต่พระนี่ไม่ได้พอถึงสิบเอ็ดโมงท่านต้องท่านต้องฉันเพราะตอนเย็นท่านไม่ได้ฉันอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นการการวางโมเดลตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็เลยได้ไปไปทำเริ่มจากวัดบวรนิเวศวิหารนะครับแล้วต่อมาก็ไปวัดที่วัดบวรเนี่ยก็จะมีพระจากหลายวัดเข้ามาเช่น
อืม ฉัน ครับ อืม
วัดชนะสงครามวัดมกุฏกษัตริย์อย่างเงี้ยนะครับหลายวัดมา
ครับครับ
ต่อมาก็ไปที่วัดราชบพิตรวัดราชบพิตรก็จะมีวัดพระเชตุพนวัดสามพระยาวัดอะไรเงี้ยก็มาร่วมต่อมาก็มาวัดพระรามเก้าวัดพระรามเก้าก็มีวัดเทพลีลาวัดอะไรทั้งหลายเข้ามาร่วมใช่
ใกล้ๆแถวนั้น
ชาวบ้านก็มาได้นะ
ชาวบ้านก็ทำได้
ชาวบ้านชาวบ้านแล้วก็พวกเอ่อสตาฟเจ้าหน้าที่ในวัดก็ได้บริการด้วยครับ
ครับ
แต่ขอ first priority คือพระก่อนนะ
ครับ
พระก่อน
อ่าแต่หลังแต่หลังๆนี่รู้สึกว่าในวัดเนี่ยจะมีโรงเรียน
พระคิวแรกพระคิวแรก
อ่าโรงเรียน
เด็กนักเรียนมาเข้าคิวเต็มเลย
ไม่ได้ใช้ด้วย
เพื่อมาขอบริการด้วย
มาขอบริการด้วย
บ้านบ้าน
นี่นี่ภาพที่ได้เคยออก
บ้าน
ครับ
อันนี้พระ
นี่นี่พระครับฮะ เมื่อสมาคมศิษย์เก่าเซ็นทะเบียนแล้วก็ผู้ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเนี่ย ทำเป็นรถทันตกรรมเคลื่อนที่ขึ้นมาก็จะสะดวกเวลาที่เรา
ครับ
นำทันตแพทย์ออกหน่วยเข้าไปที่
ออกหน่วย ครับอยาก
ที่วัดเลย
อยากให้อยากให้ขึ้นจออีกครั้งนะครับให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมกันนะครับส่วนร่วมกับภาค เอกชนแล้วก็บุญที่ได้
ครับ
ก็จะเอาไปสร้างทันตกรรม
รถรถคัน
ครับ
รถเคลื่อนที่
นี้ทำได้หมดนะฮะมีถึงเอ่อมีแลบทำฟันปลอมซึ่งเป็น
ครับ
mobile unit แล้ว ซี ที สแกนทำได้ถึงปากแหว่งเพดานโหว่เลยนะเราออกแบบเป็นรถคันแรกซึ่งพี่ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวพี่จะทำเพิ่มนะครับอันนี้ให้เป็นต้นต้นแบบ
ครับ อืม ต้นแบบก่อน
ผมว่าไม่มีนะฮะผมคิดว่าในโลกนี้ยังไม่มีเลยเพราะว่าเพราะว่าบารมีของพระเจ้าอยู่หัว
เออเราออกแบบเองนะ
ครับ
ไม่ใช่บารมีของพระองค์ท่าน
คือคือต้องยอมรับว่างานทันตกรรมบัดนี้โอวิวัฒนาการไปไกลมาก
ครับ
คือสมัยก่อนเวลาเราจะใส่ฟันเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องพิมพ์ปากนะโดยใช้ไอจีเนตอะไรทั้งหลายวัสดุ
วัสดุ อัลจิเนตหรือเป็นซิลิโคน
ปัจจุบันนี่มันมีเขาเรียกว่า intraoral scanner สแกนเลย
อืม
สแกนแล้ว
เป็นดิจิทัล
สแกนเป็นดิจิตอลนะสแกนในช่องปากเนี่ย แล้ว ขึ้นรูปฟันไปไปไปแลบเลย
ที่แลบ
อืม
ทำได้เลย
ไป ไปผลิตฟัน กลับมาให้ใส่ได้เลย
ใช้ระบบ เอ ไอ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ไวขึ้น
โอ้โห
ครับ
ครับครับ
<coughs> ไม่ต้องพิมพ์แบบ
นี่ นี่นี่คือ
ครับ
รถคันนี้มีหมดเลย
วิวัฒนาการที่ที่ไปไกลมาก
มีหมดทุกอย่างมีหมดทุกอย่าง
พี่พี่วรวุฒิครับมีเรื่องหนึ่งนะครับอยากเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกัน เรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องการสร้างรากฟันเทียมโดยในหลวง
ครับ ครับ ครับครับ
พระองค์ท่านมีพระดำริทำ
ครับ
ไม่ต้องซื้อจากเมืองนอกคิดทำ
ครับ ครับคือในปี สอง พันห้าร้อยสี่สิบหกถึงสี่สิบแปด นะครับ
ครับ
ท่านท่านต้องถอนพระทนออกไป
ครับ
นะครับเมื่อถอนพระทนออกไปแล้วเนี่ย ทันตแพทย์เวลาจะไปถวายการรักษาก็จะเสนอเสนอวิธีการรักษาให้ท่านว่า
Option เนี่ย
จะทำ crown bridge จะทำฟันแบบชั่วคราวหรือจะใส่ dental implant
อืม
ท่านก็บอกเลือกอันหลังเนี้ย ถามว่าทำไมถึงเลือกอันหลังชื่อมันทันสมัยดี <laughs> ก็ก็ตอนนั้น dental implant มันก็สมัยใหม่นะสี่ สี่หกถึงสี่แปดนี่มีไม่กี่คนที่ทำได้นะครับ
ครับทำยังไงครับตอนนั้น
คือเพราะ dental implant ก็คือใส่รากฟันเทียมเลย
อ๋อ ใส่รากฟันเทียม
ก็คือถอนเมื่อฟันท่านถูกถอนออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ใส่เอาเอาวัสดุไทเทเนียมซึ่งเป็นวัสดุเขาเรียกว่า
ครับ
biologic biology biology compatibility
ครับ
คือวัสดุซึ่งซึ่งเป็นมิตรกับ ร่างกายมนุษย์
ร่างกายอืม
เซลล์กระดูกสามารถ growth เข้าไปเกาะติดในในไทเทเนียมไอ้เกรดสี่นี้ได้
อ๋อ ครับ ครับ
ก็นำเข้าจากต่างประเทศมาก็ก็ใส่ให้ท่าน ท่านก็ถามว่าเมื่อเมื่อท่านได้ใส่แล้วเนี่ย จริงๆก็อยากให้สมเด็จย่าได้ใส่แต่สมเด็จย่าท่านไม่ได้อยู่แล้ว
ท่านคิดถึงแม่
ก็ก็บอกว่า สามสิบบาทรักษาได้ไหมคือคิดถึงประชาชนแหละนะครับคุณหมอที่ถวายการรักษาทีมที่ท่านผู้หญิงเพชราเป็นประธานก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะว่าซี่หนึ่งเป็นแสน
อืม ครับ
ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าแล้วราษฎรเนี่ยจะ เงินกินข้าวยังไม่มีจะไปเอาซี่ละแสนมายังไงท่านก็บอกว่าทำยังไงจะทำได้
อืม
ทีมทันตแพทย์ประจำพระองค์ก็เลยไปทำวิจัยและพัฒนากันขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นเขาวิจัยกันใช้เงินประมาณสักยี่สิบกว่าล้านนะวิจัยมาคุณหมอวิจิตรธรานนท์ไปวิจัยมา
ครับ
ต่อมาก็ ตอนนั้นผมยังอยู่โรงปูนซีเมนต์ไทยอยู่เลย
เออเออเออ
<laughs> ผม ผมเป็น engineer นะ ก็
ไม่ได้หมอฟันนะครับอ่า
ไม่ใช่ <laughs> electrical engineer ก็เมื่อเมื่อเอ่อต้องการอยากจะสร้างโรงงานผมก็ได้มา
engineer
ตั้งโรงงานผลิตรากฟันเทียมขึ้นให้
ครับ
แต่ด้วยความที่รากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นวัสดุฝังในเขาเรียก implantology devices คือความเข้มงวดเรื่องวัสดุฝังในร่างกายของมนุษย์เนี่ยทางการแพทย์ถือว่าที่สุด
ครับ
มันมีอยู่สามเกรดคือฝังในร่างกายแต่ไม่เกินสามสิบวันอันนี้หมู ฝังในร่างกายตลอดชีวิตอันนี้คือที่เราทำฝังแล้วเข้าไปในร่างกายแล้วอยู่ตลอดชีวิตเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
อ่า
ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดหรือ nerve หรือหรือปลายประสาทอันนี้อันนี้สูงสุดนะเราไม่ได้ทำไอ้ไอ้ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดและปลายประสาทเราทำ implantology devices คือฝังเข้าไปในร่างกายแล้วอยู่ตลอดชีวิตคือรากฟันเทียม ตอนนั้นใช้เวลานานโอ้ยหลายปีกว่าจะผลิตรากฟันเทียมขึ้นมาได้
ครับ
แล้วเมื่อผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยได้มาตรฐานจากสหภาพยุโรปคือเยอรมันนะนะทูฟซูดเยอรมันมา
ครับ
audit เนี่ย ก็นำไปทูลเกล้าถวาย แล้วก็พระราชทานให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปดสิบพรรษา ให้ผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่น รายได้ใส่รากฟันเทียม
อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นคน
ครับ หนึ่งหมื่น คนคิดดูว่าซี่ละแสนน่ะคูณตัวเลขเข้าไปแล้วกัน
อ่า เออเออ
นั่นถ้าสมมุติเราซื้อนะอ่าแต่เราใช้เงินหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้าน
ในปีนั้นนะ ครับ
รัฐบาลก็สนับสนุนงบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านให้ผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่น รายได้ใส่รากฟันเทียม
สร้างโดยคนไทย
ผลิตโดยคนไทยสร้างโดยคนไทย
แรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านส่งไปยัง
จาก จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืมอืม
ต่อมาผู้สูงอายุเนี่ยพอบอกว่าผ่าตัดฝังรากฟันเทียมเนี่ยไม่ก็ไม่กล้าใส่นะท่านผู้หญิงก็มาถามพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่า อันนี้พูดแบบชาวบ้านนะท่านก็บอกว่า
เออเออ
ไปบอกชาวบ้าน ท่านอายุแปดสิบแล้วท่านยังใส่เลยไม่เจ็บเลยแล้วรากฟันเทียมดีกว่าฟันจริงซะอีก
ครับ <laughs>
ก็เอารากกระแสนี้ไปไปไปเล่าให้ให้
สื่อสารต่อ
สื่อสารต่อ
แต่มันมันจะเป็นลักษณะ over denture คือคนสูงอายุเนี่ยคือส่วนใหญ่ฟันปลอมฟันไม่เหลือแล้ว
ครับ
ฟันไม่เหลือ
อันนี้กระดูกสันเหงือกกระดูกอะไรมันละลายหมด ถ้าเกิดใส่เป็น full denture แบบธรรมดาเนี่ย
ฟันแบบทั้งปาก
มันก็ ทั้งปาก full denture เนี่ยมันก็จะเคี้ยวแล้วมันไม่สบายครับเพราะว่ามันจะกดกระดูกอะไร เพราะว่าสันสันหลิดมันแบนหมดแล้ว
ครับ
รากฟันเทียมพระราชทานที่พระเจ้าอยู่ประทานให้คนสูงอายุเนี่ยจะเป็นลักษณะ over denture คือใส่ข้างบนสองตัวข้างล่างสองตัว แล้วก็จะมีมีเรียกว่า
แบบนี้
อื
locator แต่ก่อนมันจะเป็นเป็นเป็น
ม
button แล้วก็ตัวฟันปลอมก็จะล็อกได้ครับเหมือนตัวผู้ตัวเมียมันก็จะกระชับ
ครับครับ อ่า
ครับอันนั้น
ทำให้เคี้ยวได้
เคี้ยวได้โดยที่ไม่เจ็บมันไม่มันมันแน่น
ครับ ครับ
full denture ที่ที่ที่แบบโดยกรณีที่มันสันหลิดไม่มีเนี่ยต้องมีรากฟันเทียมเสริมไปเนี่ยมันก็จะมันก็จะแน่นกระชับครับ
ครับ การยึดเกาะการเคี้ยวมะม่วงทุเรียน
ได้ดีขึ้น ครับเคี้ยวได้ครับ
สบายคราวนี้สบาย
สบายถั่วฝักยาว
ครับ
แต่แต่ตอนนี้เราก็จะเริ่มหน่วยงานก็จะทำเป็น single tooth แล้วน้องน้องบุญ
เป็น single tooth ก็ทำได้แล้วทีนี้
อ๋อ
พอพอหมื่นคนทำไปแล้วเนี่ยยังมีประชาชนที่ไม่ได้ทำบอกว่าโอ้ย มาเข้าคิวไม่ทันก็ขยายไปเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษา
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขก็ขยายโครงการไปให้ทำอีก แปดพันสี่ร้อย คน
อ่า
เมื่อนำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานชื่อท่านพระราชทานชื่อว่าข้าวอร่อย
อ่ารากฟันเทียมนี้ชื่อว่า
ข้าวอร่อย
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 ก็ตอนนั้น
เผยแพร่ทั่วโลกแล้วนะครับ
ท่านผู้หญิงเพชรลาก็ถามว่าเอ๊ะท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> ทำไมรากฟันเทียมทำไมชื่อข้าวอร่อยน่าจะใช้ชื่ออะไรที่ที่เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็ปรึกษากันก็ไปปรึกษาท่านรองราชเลขาธิการเอ่อซึ่งท่านไม่อยู่แล้วท่านรองวุฒิสุมิตรนะนะว่า เอ๊ะรากฟันเทียมเนี่ยท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าทำไมชื่อ
ทำไมถอยชื่อฟันฟันเอ่อข้าวอร่อย
ชื่อ ครับรองวุฒิสุมิตรก็ไปไปถามท่านจริงๆเลยท่านก็บอกว่า
ถามพระองค์ท่าน
พอไม่มีฟันเนี่ยมันกินอะไรไม่ได้ พอกินอะไรไม่ได้เนี่ย ร่างกายก็ไม่สบาย นะแต่พอมีฟันปั๊บเนี่ยกินอะไรก็ได้แล้วก็ ความสุขของมนุษย์อันหนึ่งคือ
การกิน
ได้ทานอาหารอร่อย
อร่อย
ครับ
คือคือท่านมองไปไกล
อืม
กายสังขารก็ได้รับการหล่อเลี้ยงจากอาหารต่อ
ไปสุดปลายทาง ใช่ใช่ พอพอเราได้ได้ยินคำว่าอ๋อเมื่อได้ใส่รากฟันเทียมแล้วเนี่ยกินข้าวอร่อยเนี่ย พวกทันตแพทย์ทั้งหลายซึ่งคิดไม่ทันก็บอกอ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อันเป็น อันนี้คือคือ
ครับ
คือวิธีคิดของท่านที่ไปไกลกว่าเรามากนะครับ
ครับครับพี่หมอ
เพราะฉะนั้นตัวรากฟันเทียมตอนนั้นก็ทำสำหรับเขาเรียกว่า complete denture นะคือฟันแบบทั้งปาก
อืมแล้ว over
ปัจจุบันนี้ทำเป็นต่อเป็น single tooth ได้แล้ว
ก็ถ้ามีรากฟันเทียมร่วมด้วยกับ
เป็นชิ้น
full denture ก็จะเรียกว่า over denture
over denture
มันก็จะทำให้ การยึดเกาะแข็งแกร่ง
over denture ใช่
ครับ
ขึ้น
เพราะว่าเหมือนเหมือนเป็นตัวผู้กับตัวเมียรากฟันเทียมแล้วก็ต่อเหมือน locator ล็อกกับฟันปลอมมันก็กระชับ
อื ม ครับครับ
ในกรณีที่สันหลิดแบนมันก็ไม่ขยับไม่ขยับก็ไม่เจ็บเคี้ยวได้ดี
มีหน้าเราดูหนังสมัยก่อนคนแก่ๆหัวเราะปั๊บมันหลุดออกไปไกลเลย
ใช่ครับ
ต่อไปไม่หลุดแล้ว
ไม่หลุด
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยท่านรับสั่งไว้ว่า สามสิบ บาทรักษาได้หรือไม่เนี่ยอันนั้นก็เป็นความคิดหัวก้าวหน้าพอสมควรนะ
ครับ
สิบห้า ปีต่อมา
อ่า
ปีเนี้ย สามสิบ บาทเพิ่งบรรจุรากฟันเทียมเข้าไปให้คนไทยได้ใช้ฟรี
อืม
อันนี้ก็ก็คือเป็นบุญกุศลของของ
สิบห้าปี สิบห้าปีผ่านไป
สิบสิบ สิบห้า ปีต่อมานะถึง
ครับต้นทุน
ปัจจุบันนี้ประชาชนเนี่ยบัตรทองเนี่ยได้ได้บรรจุรากฟันเทียมเข้าไป
ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ